มีอะไรเยอะมาก หมึกใส่แว่น อันนี้ก็หมึกแว่นอีกตัวหนึ่ง ตลาดเกษตร ปีนี้เราจะเอาอะไรมาให้มันกินอีกอะ
จะเอาขี้มาให้มันกิน
กระทงขี้เหรอ ฮะ toilet ด้วยเบาะแส โอ้โหหมาจะกินไม่ดีเหรอ
คือไม่ได้ทอเลต
ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่งานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟสุโขทัยปี 2566 นะคะเพื่อนๆวีมีอะไรเยอะมาก วันนี้จะมีขบวนวี มีอะไรเยอะมาก วันนี้จะมีขบวนแห่ด้วยเรามาวันแรก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในงานกันเลยนะคะไปเล
ครั้งแรกที่ได้มาเลย
ย นี่เขาจุดไฟเอาไว้ตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
บ้านเรือยาวเหรอ คือเรืออะไร
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้ไม่ใช่เรือยาวเนาะ
เรียกว่าอะไรนะแมม
เสลี่ยง เออใช่ไหม ไปเรื่อยแล้ว เนี่ยนะ เขาเรียกว่าอะไร ทำไมเสลี่ยงมันถึง ทำไมมันถึงแหลมจัง
นั่นน่ะคล้ายๆเกวียนน่ะ
เออคล้ายๆเกวียนลูก
แต่เขาเรียกว่าอะไร
สักอย่าง วันนี้เขามีขบวนแห่กันด้วยนะ
ใช่
น้องภพเดี๋ยวเราจะไปดูขบวนแห่วันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่สุโขทัยสยามประวัติศาสตร์
โอ้ไถ
วันแรกที่ได้มา
ของกินเยอะมาก ดูดิร้านข้างๆอ่ะของเยอะมากๆเลยอ่ะน้องภพ
โอ้อันนี้พลุทั้งนั้นเลยแมม
โอ้ใช่โหจะรอบเลยมั้งเนี่ยรอบสายดูแล้ว โหงานแบบว่าใหญ่มากนะเพื่อนๆของกินเยอะมากน่ากินนะ มีซูชิด้วยน้องภพคะมีซูชิด้วยนะ เนี่ยของกินเยอะมากมีปลาหมึก ย่าง ไก่กรอบน้องภพครับอุ้ยมีชีสด้วยอ่ะ หรืออยากกินอะไรก็มาซื้อแถวนี้เอาได้เนี่ยเยอะมากเลย โห ปลาหมึกใส่แว่น นี่เห็นไหมหมึกแว่นค่ะหมึกแว่นทุกคนเห็นไหมหมึกแว่น นี่นี่นี่
หมึกแว่นนี่แว่นแว่น
อันนี้ก็หมึกแว่นอีกตัวหนึ่ง อันนี้หางปลาหมึกใช่ไหมลูกนี่หางปลาหมึก กินไหมกินหมึกแว่นนี่โอ้ตัวใหญ่นะชีสยาวเป็นไฟของกินเยอะนะตรงเนี้ยเยอะมากเลย
เราที่เรามาไม่เคยเดินมาทางนี้เลยนะ
เออเราไม่เคยเดินมาทางนี้เลยเนาะ
เออเรากินแต่อยู่ทางโน้นนะ
หรือว่ามันเพิ่งมีปีนี้หรือเปล่าทางเนี้ยของกินนะ มารู้แล้วทางนี้มีของกินเยอะเดี๋ยวถ้าหิวแล้วออกมากินตรงนี้กัน <laughs> อย่าทันทีเลย
เขากินมาเดี๋ยวหิวค่อยมา
โหนี่นะเดี๋ยวอะไรอยากกินอะไรก็ซื้อเลยนะอยากกินอะไรซื้อเลยนะไข่มุกตักเองด้วยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเรียกว่าอะไรบุฟเฟ่ใช่ไหม
มีแก้หมีด้วย
เออไข่มุกตักเองเอาเลยเนี่ยจะจัดเลยลูกเด็กๆเอาไหมถามพี่แก้วเท่าไหร่
อยากกินด้วย อยากกินตังเลย
อยากกินเหรอน้องพกก็อยากกินเหรอลูก
ใช่
อยากกินชาไข่มุกแบบตักเองใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมาดูที่มันมีอย่างหลายอย่างนะนมเย็นโกโก้เนี่ยดูดิ
อยากกินอ่ะ
สตรอเบอรี่องุ่นลิ้นจี่ไมโลชาเขียวนี่ตักข้างนี้ข้างล่างนี่ตักเองใช่ไหมบุฟเฟ่
อยากกิน รับน้ำอะไรดีคะ
เอาน้ำอะไรธัญญาบอกพี่ อ๋อนี่ราคาตามขนาดแก้วเนาะ20 30
เอาให้หนูด้วย
45อ๋อราคาตามขนาดแก้วเอาดิน้องภพเอาไหนลูกป๊าป๊ามาตักให้น้องภพเลยดิ
แล้วของหนูอ่ะแม่ อยาก อันไหน
เลยดิ
อันไหน หนูอยากกิน
เอาไหน
หนูไม่รู้หนูอยากกิน
เอาไหน
หนูไม่รู้
เอาแก้ว20ก็ได้ป้าเนี่ยราคาเริ่มที่20อยากกินอะไรบ้างก็ตักอย่างละหน่อยละนิด
เอาแก้ว20
น้องภพเอาแก้ว20ก็พอเนาะ
ใช่
นี่แก้วอย่างนี้ขนาดนี้คือ20 บาท กินชาไข่มุกตักเอง
เอาไหนบ้าง
ตักเอง
จะเอาอันไหนเอาทีละน้อยนะลูกเอาเท่าที่หนูกินนะครับ
ฮะ
อยากกินนะ
น้องภพจะเอาอันนี้เหรอ
เอานี่เหรอ
ใช่
ปึ๊บ โอ
อ่ะโอ้
พอ้ไหม
เยอะเยอะอันไหนอีก
เอาไหนอีกมันมีหลายอย่างนะ
อันนี้
สีเขียว
กินหอมอ่ะ
มันคือวุ้นนั่นแหละเนาะ โอ
แล้วก็นี้ด้วย
้ เอาไข่มุกใช่ไหมแน่ใจนะ
ไข่มุกนะ
แน่ใจนะว่าจะกินไข่มุก <laughs> เอาสีแดงไหมมีสีแดงด้วยนะน่ะสีม่วงอ่ะ
เอาวุ้นแดงด้วย
เอาวุ้นแดงอ่ะ
เอาวุ้นม่วงด้วย
จะเอาน้ำอะไรเลือกนะลูกจะเอาอะไรลูกน้ำเนี่ยมีไมโลด้วยนะเอาไมโลไหมเนี่ยไมโลโกโก้
เอาน้ำ อะไรก็ได้อะไรก็ได้
เอาอะไร
ฮาวาย
เราไม่รู้อ่ะ
มีหลายอย่างอยู่
เอาไมโล
เอาไมโลโอเคของพี่ได้แล้วเหรออันนี้คือนมอะไร
พี่ชายขอลองชิมหน่อยได้ไหม
นมอะไรลูกนมสดอ๋อนมสดแก้ว 20เหรอ
ขอลองชิมหน่อย
เอาพี่ธัญญาเอาตังค์มาจากไหนลูก โอโยเลี้ยง <laughs> วันนี้น้องเค้กเลี้ยง อ้าวไม่เปย์บ้างอ่ะพี่กัสไม่เปย์เหรอ
ไม่แล้วกันก็มาขอไปโย
เอาแล้ว
ขอแก้ว
<laughs> พี่กัสไม่เปย์เลยกัสไม่เปย์
ยังไม่กิน
ไหนโอได้แล้ว1 แก้ว20 บาทอูน่ารักเดี๋ยวแบ่งพี่พลดูด2 อึกปลาอร่อยไหมอร่อยชื่นใจไหมอร่อยชื่นใจไหมครับ
แต่มันไม่มีวุ้นขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวก็มามันก็ต้องคนๆหน่อยต้องอยู่ก้นๆนะครับ เดี๋ยววุ้นก็ขึ้นวุ้นขึ้นไหม ขึ้นแล้วเหรอโอ้โหอร่อยเลยเคี้ยวงมๆของกินเยอะมากเลยมีตังค์เท่านั้นแหละไม่ต้องกลัวอดนะคะซื้อได้เยอะแยะเลยลูกชิ้นเพียบไส้กรอกฮอทดอกเพียบเขามีกันแล้วขบวนแห่เนี่ยอุ้ยน่ากินนี่คุกกี้10
ขึ้นนะ
บาทอร่อยชื่นใจเลย มันมีเม็ดเข้าปากด้วยพี่คนเคี้ยวงบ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  ตลาดเกษตรอ๋อเมื่อกี้เนี้ยคือตลาดเกษตรใช่ไหมเมื่อกี้นี้เนาะ
เดี๋ยวจะไปเจอตลาดแลกเบี้ย
เดี๋ยวมีตลาดแลกเบี้ยแล้วมีตลาดประสานมีอะไรเยอะแยะเลยโอ้เยอะมากเยอะมากนี่คือที่แรกนะตลาดแรกโอ้โหมีของกินอีกเพียบเลยน้องภพ นี่เขาลำ
โอ้ล
น้องภพครับนี่ขบวนแห่กระทงลูกเขาลำเห็นไหมลำสวยไหม ไปตรงนู้นน่ะเขาขายกระทงมีกระทงเรือกระทงหงด้วยอ่ะใหญ่มากอ่ะกระทง500ก็มีป๊าป๊า
เฮ้ยตรงนี้ที่เราเคยมาใช่ไหมเนี่ยจำได้เลย
ใช่ใช่ใช่เวทีนี่ไงนี่ไง
เนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวกลางคืนเขาจะมี
สองเวทีคนนั้นจำได้
ลำมีโขนด้วยใช่ไหม
สองฝั่งเนี้ย
ใช่ใช่
จำได้
เขามีโขนด้วยล่ะ อะไรแล้วพบเจออะไรครับ
เจสกี
ฮะ เจตสกี เขามาทำอะไรกันล่ะเจตสกี อ๋อมีขบวนพม่าเฮ้ยไปยืนดูขบวนตรงนู้นไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันทางนู้นด้วยนะวันนี้บาร์บี้มาลอยกระทงเหรอลูก
อันนี้เป็นชาวบ้าน
อันนี้ชาวบ้าน
ชอบบาร์บี้
อันนี้น้องพบเป็นอะไรลูกเป็นพี่หมื่น ระวังถอยหลังไปชนเขามาทางนี้น้องพบ นี่ไงขบวนเขาแห่กันหรือยังเนี่ยเขาเหมือนตั้งเฉยๆเนี่ย เดี๋ยวเราต้องข้ามฟากไปใช่ไหมเขาทำที่ลอยไว้ทางนู้นเดี๋ยวเราต้องไปลอยกันทางนู้นเดี๋ยวเราจะลอยกันท่านี้ นี่ท่าน้ำนี้ โอ้ท่านี้มีคนเลยระวังนะมันจะบุลงไปได้มันมีปีศาจอยู่ใต้น้ำแล้วล่ะตอนเนี้ย ปีศาจหนวดยาววินั่นเอาบุ้งบุ้ยน้องพบครับปีที่แล้วเราก็เคย ปีนี้เราจะเอาอะไรมาให้มันกินอีกอะ
จะเอาขี้มาให้มันกิน
กระทงขี้เหรอ กระทงขี้เหรอ
เฮ้ยดอกบัวกำลังจะหาย
โอ้โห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 มันกินดอกบัวโอ้โห มันโหดมันโหดมากเฮ้ยแล้วอะไรอะน่ะคว่ำหมดเลยโอ้ตัวใหญ่มากอะเพื่อนๆมันคือเจ้าปลาดุกหนวดยาวไงลูกที่เราเคยมาให้มันกินปีที่แล้วอะปีที่แล้วมันกินนูบใช่ไหม ปีนี้มันจะต้องกินอะไรลูก ฮะ
ดาว
โอ้ดาวพระจันทร์พระจันทร์นั่นน่ะพระจันทร์ใช่เลยกัดปีที่แล้วเนี่ยเจ้าปีศาจเจ้าตัวดำๆเนี่ยมันกินนูบใช่ไหมปีที่แล้วอะแล้วปีนี้เราเอาอะไรมาให้กิน
อาจารย์
ถุง
Skibidi Toilet ด้วย เอาโถชักโครกมาให้มันกินเลยเหรอ
แต่พี่ก็ทำหัวขาด
ฮะพี่โอทำหัวขาดไปแล้วเหรอ นั่งรถมาแล้วก็ไปทับหัวขาดเลยเหรอโอ้ข้างหลังเรานี่ก็เป็นขบวนแห่สวยงามนะเพื่อนตอนนี้เขากำลังตั้งขบวนกันอยู่เนาะ
อยู่เนาะ
แห่กันแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะ
เว้ยแมว
แห่รอบแล้วมั้งเนี่ยเนาะกำลังแห่กันเลยมั้งเนี่ย
เพราะว่าเมื่อกี้เขาจุดพลุใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมเออจุดพลุขบวนแห่ระหว่างนี้เราก็จะลอยกระทงไปด้วยนะคะเพื่อนๆมาเราเอาอะไรมัน
จะโดนนะ
เช็คกันว่ามันเยอะขนาด
โอเคดูซิ เฮ้ย เช็คสัญญาณอุ้ย อุ้ย เช็คสัญญาณไหนไหนกัดมาห่างๆหน่อยนะอย่าไปไกลมากเดี๋ยวตกดุบ โอ้ โอ้ อุ้ยหายไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเอามาเลยมาเลยตัวมันใหญ่มากแต่มันอาจจะไม่ชุกชุมเหมือนที่วันฮาโลวีนเอาลงมาแล้วเหรอ อุ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้โหร่องรอยเบาะแสโอ้โหมาแล้วเบาะแสโอ้โหมาแล้ว วับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวใหญ่มาก
จะอยู่นะ
มันจะทำ โอ้ มันอาจจะทำแพ้พลิกได้เลยนะเนี่ยตัวใหญ่มากจริงโอ้ น้องพบขี่ได้เลยตัวนั้นน่ะโอ้ตัวใหญ่มากอ่ะ นี่ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะ
โอ้โหโอ้โห อันนี้ Skibidi Skibidi เหรอ
ก็ไม่ได้ทอเลต
toilet เหรออุ้ยเอาโถส้วมเอาดูสิเฮ้ยความไปแล้วโอ้โหโอ้โหไปแล้วโอ้โหโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆอุ้ยไหนอะมีอะไรอีกอะนี่คือโถส้วมยักษ์เลยอะอันนี้ Skibidi ยักษ์ดูซิว่ามันจะสลายหายไปในกี่วินาที อุ้ยนี่ก็ Skibidi เหรอลูก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนเก้าอี้เลยอ่ะโอ้โหไปแล้ว โอ้โห
โอ้ผมลืมบอก
โอ้ใหญ่มากโอ้
โอ้ โคตรใหญ่
น้องภพลงไปขี่ได้เลยนะเนี่ยลูก
แล้วผมขี่แบบ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหใหญ่มากอ่ะ
อันนี้เป็นครอบครัว
ไหนตัวอะไรตัวอะไร
หัวสกิบิดี้
หัว
1 2
ขอจุ่มซ่อม
อ๋อจุ่มซ่อมไหนไหนเดี๋ยวดูวิธีการซ่อมเขาสิอ๋อเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็แปะนะคะไหนขอดูหัวก่อนหลังจากซ่อมเสร็จนะมาทีนี้หน่อยนะนี่อะไร
อันนี้อะไรนะน้องเดี๋ยว
ไม่รู้อะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เป็น
<laughs> อ่ะลงไปเถอะ ตัวอะไรก็ไม่รู้สามขา โอ้โหโอ้โหมันลอยอยู่แพสะเทือนเลยอ่ะ
ล้มอะ
Skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.